สำหรับแบบฝึกหัดข้อที่3นะครับ แบบฝึกหัดข้อที่3เป็นไงรูปคุ้นๆเลยคุ้นๆตาเลยง่ายเลยข้อเนี้ย จริงหรือเปล่าเอาอ่านโจทย์ก่อน ภาชนะดังรูปมีพื้นที่ที่ก้นภาชนะ มีของเหลวบรรจุอยู่สูง10เซนอ้าว ถ้าของเหลวมีมวลอ้าว และปริมาตร6คูณ10กำลัง3ลบ3ลูกบาศก์เมตรความดันของของเหลวเอาแล้วความดัน ที่ นะครับความดันที่ของเหลว กระทำต่อก้นภาชนะโอ้โห ความดันที่ของเหลวกระทำต่อก้นภาชนะ โจทย์ไม่มีความดันอากาศมาให้เลยอะ ถามความดันที่ก้นถามตรงนี้หรือเปล่า ถาม P ตรงนี้แน่ๆเลย P ก้นใช่ไหม ความดันที่ก้นนะ ก้นภาชนะ นะครับที่ก้นภาชนะ นะ ที่ก้นภาชนะเนี่ยภาชนะเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้โจทย์มันน่าจะมี PA นะฮะแต่ว่าเงื่อนไขของว่า เขาถามเฉพาะความดันที่ของเหลวกระทำเนาะเขาไม่ได้ถามความดันตัวอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเขาถามแต่ความดันที่ของเหลวกระทำเพราะฉะนั้นที่ก้นภาชนะก็จะมีความดันน่าจะเป็นความดันอะไรครับ น่าจะเป็นความดันเกจอะจุดประสงค์ของโจทย์เขาคงต้องการให้เราหาความดันเกจเพราะว่าเขาระบุว่าความดันที่ของเหลวกระทำอย่างเดียวไม่รวมความดันบรรยากาศด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ได้ว่าเอาละเราก็เลยตั้งหลักได้ว่าอ้าว แสดงว่าให้ฉันหาเกจใช่ไหม ฉันก็จะหา P เกจเท่ากับโลอะไรโล G H เงื่อนไข แน่นอน นะครับมาดูปริมาณแต่ละตัวโลทราบไหมครับ โลข้างบนไม่มีบอกความหนาแน่นมาเลยครับไม่มีบอกความหนาแน่นมาเลยแต่เขาบอกอะไรมา บอกมวลกับอะไรมากับปริมาตรเพราะฉะนั้นตรงนี้จากความสัมพันธ์ครับโลมันหาจากมวลส่วนอะไรครับส่วนปริมาตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แทนค่าแทนที่จะแทนเป็นโลเราก็เขียนเป็น มวล ส่วนปริมาตร คูณ G แล้วก็คูณ H นะครับ อ้าวลองมาทำแทนค่ากันดูว่าได้เท่าไหร่ นะเท่ากับ มวลเท่าไหร่ครับ 5.4 ใช่ไหมครับ 5.4 ใส่ไปก่อน ปริมาตรเท่าไหร่6คูณ10กำลังลบ3เอาหาร6คูณ10กำลังลบ3ชุดนี้คูณค่า g วงเล็บหน่อยกลัวงง คูณค่า g ใช้ประมาณ10เท่าไหร่ คูณความลึกระวังดีๆนะ10เซนเนี่ย10เซนเอา10เซนเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรก่อนเปลี่ยนไม่เป็นหน่วยมาตรฐานเป็นเมตรก็ได้เท่าไหร่ครับตรง10เซนตัวนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ก่อน 0.1 เมตรก่อนนะครับ ต้องเปลี่ยนก่อนนะ ให้เป็นหน่วยมาตรฐานก่อนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้คูณ h ก็คือ0. เท่าไหร่ครับ 0.1 โอเค ได้เท่าไหร่ล่ะใช้คณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ ใช้คณิตศาสตร์นิดนึงเราก็นั่งคูณกันไปคูณกันมาคูณกันมาคูณกันไปคุณครูคูณให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปเช็คกันเองนะครับ ลองเช็คกันดูว่ามันตรงหรือเปล่านะครับได้ 0.9 คูณ 10 กำลัง 3 จะตอบในรูป เลขยกกำลังก็ได้หรือจะตอบ ในรูปจำนวนเต็มก็ได้ได้เท่าไหร่ล่ะครับนี่ ได้900ใช่ไหมครับได้900หน่วยเป็นอะไรครับความดันหน่วยเป็นนิวตันต่อ ตารางเมตรหรือปาสคาลนั่นเองนี่เป็นคำตอบ ของแบบฝึกหัด ข้อที่3กันนะครับคงพอจับ concept ได้นะครับบ้างแล้วนะครับเกี่ยวกับความดันเกจนะครับ แล้วก็ความดันสัมบูรณ์ที่ก้นภาชนะ ลักษณะที่แตกต่างกันออกไป นะครับ